โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะสอนเปิดเซิร์ฟเอาไว้เล่น map นะครับ ลงปลั๊กอินไม่ได้นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราเปิดเว็บ Minecraft.net เปิดมานะครับ โอเค เปิดมันจะขึ้นหน้านี้ให้เราพิมพ์ต่อไปว่า Download โอเคหลังจากนั้นเรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้สำหรับเวอร์ชัน 1.12 แล้วก็โค้ดนี้ copy ไปด้วยนะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากเปิดใน 1.12 ให้เราเข้าเว็บนี้ครับ โอเค เข้ามาแล้วเลือกเวอร์ชันครับ ผมจะเอาเป็น 1.8.3 แล้วกัน โอเค พอเปิดหน้านี้นะครับ บางคนอยากสงสัยว่าโหลดตรงไหน กดตรงนี้ครับ โอเค รอสักครู่นะ ตอนโหลดมันจะเป็นไฟล์นี้ก่อนนะครับ รอให้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นไฟล์นี้ผู้ผิดครับ โอเคเราอย่าล้มนะครับ อุ้ย วันนี้ผมจะไม่สอนเข้าเกมนะครับ ปิดไหมครับ ปิดก่อน วันนี้ผมจะไม่สอนเข้าเกมนะครับ แต่ผมจะสอนเข้าเกมในคลิปสอนเปิดเซิร์ฟแบบลงปลั๊กอินได้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ให้เรากดคำว่าคลิปแล้วก็ลากมานะครับ ใส่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ หลังจากนั้นให้เรามาอย่าเพิ่งปิดหน้านี้นะครับ ให้เรา copy code นี้มา ให้เรากด new text document ให้เราเขียนคำว่าอะไรก็ได้ครับไม่เขียนคำว่า start แล้วกัน จากนั้นนะครับ ให้เรากำหนดแรมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งจะแรมไว้ใต้คลิปแล้วกันครับ โอเค อันนี้คือสำหรับ1คลิปนะครับ วิธีการดูแรมให้เราเปิด Control Panel นะครับ Control Panel แล้วกดตรงนี้นะครับ View Bar ให้เรากดเป็น Last Icon แล้วพิมพ์คำว่า System โอเค ให้เราดูตรงนี้ครับ ผม4กิฟนะครับ โอเค ปิดไปเลย ซึ่งผมจะเปิดใน 0.5 ผมจะใช้แรม 0.5 แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่เอามาจากอันนี้นะ ให้เรา เปลี่ยนเป็นคำนี้ครับ เอาตรงนี้ออกนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า server หรือว่าชื่อไฟล์นี่ครับ อันที่ผมเป็น server โอเคเอาอันนี้ออกนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าไฟล์ อันนี้สำหรับ edit with notepad บวกบวกนะครับ ให้เรากดเป็นบันทึกเป็น หลังจากนั้นให้เราเลื่อนตรงนี้เลื่อนขึ้นไปต่อกดคำว่า all try และพิมพ์คำว่า start.bat แล้วหลังจากนั้นให้เราลบ notepad นี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ เปิดโปรแกรมนี้ครับ ไม่ต้องรันโดยแอดมิน กด Open มาเลยนะครับ แล้วก็รอมันรันสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มันจะ generate ไฟล์ขึ้นมานะครับ รอมันสักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนมันโหลดเสร็จนะครับ โอเค ไม่ต้องตัดแล้วครับ มันขึ้นแล้วครับ มันบอก ให้เราไปดูที่ไฟล์ log นะครับ สำหรับเวอร์ชันต่ำๆมันจะมีไฟล์ log นะครับ Fail to load EULA You need to agree EULA in order to run server มัน generate ไฟล์ชื่อว่า EULA ขึ้นมาครับ ให้เรากดเข้าไปหรือว่าให้เราไปอ่านกฎของ EULA ก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ไม่อ่านไม่เป็นไรนะครับ โอเค ลิงก์นี้เลยนะครับ พออ่านแล้วให้เราเปลี่ยนคำนี้เป็น true นะครับ แล้วก็รันใหม่นะครับ <coughs> โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันอาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีการ generate world ด้วย โอเค รอสักครู่ครับ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 26 นะครับ โอเค มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันหมายถึงไฟล์ whitelist ไม่มีนะครับ ไฟล์ whitelist มันเลย generate ใหม่นะครับ โอเค ถ้าเกิดใครจิ้มที่ cmd แล้วมันขึ้นขาวๆนี่มันไม่รัน ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรากด enter ไปแล้วมันจะรันต่อนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็รอมัน generate world นะครับ แล้วแต่แรมที่เราให้มันไปด้วย ถ้าเกิดเราให้แรมมันเยอะมันก็จะ generate เร็วนะครับ ระหว่างนี้ให้เราเปิด Task Manager ดู CPU ด้วยนะครับ ว่า CPU เท่าไหร่ โอเคครับ เวลาเปิดเซิร์ฟเวอร์มันจะ CPU 100% นะครับ ตอนมันรันปลั๊กอิน CPU 100% พอมันรันเสร็จแล้วนะครับ มันจะ CPU จะต่ำลงนะครับ โอเคนี่ครับสำหรับ Windows 10 ก็นี่เลย กดตรงนี้ครับ Task Manager นี่ครับ ให้มันขึ้นแบบนี้นะคะ แปลว่าเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูไฟล์เซิร์ฟเวอร์กัน server property นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้ level name ไม่ต้องสนใจครับ server port ไม่ต้องสนใจครับ ถ้าเกิดจะเปิดเล่น Force Game Mode ไม่ต้องสนใจ Server IP ถ้าเกิดเราจะเล่นกับเพื่อน ให้เราเอา IP Hamachi มาใส่นะครับ โอเค นี่ครับ กดคลิกขวา Copy IPv4 เอามาวางนะครับ โอเค ต่อไป Spawn VC จะให้มีหมู่บ้าน VC ไหม แล้วก็ True ไปครับ Whitelist Off ไปครับ Online Mode อันนี้คือถ้าเกิด Online Mode เป็น True เราจะเข้าได้แค่ ID แท้ส่วนถ้าเกิดเป็น False ID เถื่อนสามารถเข้าได้ครับ แต่ว่า skin จะไม่ขึ้นนะครับ PvP ให้ PvP ไหม อันนี้ Resource Pack นะครับ ให้เราเอาลิงก์ Resource Pack มาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด Command Block ไหมถ้าสำหรับเล่นแบบให้เราปรับเป็น True นะครับ โอเค ตรงนี้ให้เราเขียนเป็น-1นะครับ เอ้ย เขียนเป็น0นั่นแหละครับ ต่อไป Magic Time ให้เราเขียนเป็น0เอ้ย-1ครับ โอเค Max Player แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดแรมเยอะก็สามารถเปิดได้เยอะ ถ้าเกิดแรมน้อยสามารถเปิดได้น้อยนะครับ ผมจะเอาสัก1โอเค แล้วก็โหมดนะครับMinecraft Server เราสามารถใส่สีใส่ภาษาไทยได้นะครับ ซึ่งผมจะมาสอนในคลิปหน้านะ โอเคครับ View Distance อันนี้สำระยะการมองเห็นนะครับ ถ้าไม่อยากให้เซิร์ฟ lag ก็ปรับเป็น5นะครับ ผมจะปรับเป็น10 10เนาะ โอเค อันนี้มี monster ไหม แล้วก็ปรับเป็น true ไปครับ อุ้ยโอเค ผมมองผิด โอเคครับ หลังจากนั้นให้เราปิดไปเลย เซฟด้วย โอเค วิธีการ stop วิธีการให้ OP ให้เราพิมพ์ OP แล้วก็ชื่อผู้เล่นนะครับ โอเค มันจะขึ้นอยู่นะ โอเคครับ มันจะขึ้นว่าให้ OP อยู่ วิธีการ stop ให้เราพิมพ์ นี่ครับ มันขึ้นอยู่ บางครั้งมันจะช้าเนาะ เพราะว่ายิ่งแรมน้อยนะครับ มันจะยิ่ง overload เนี่ย มันจะแจ้งเตือน overload ก็คือโหลดมากเกินไปทำให้เซิร์ฟเรา lag นะครับ เพราะว่าแรมเซิร์ฟเราตั้งไว้ที่ 512 วิธีการ stop เซิร์ฟเวอร์ให้เราพิมพ์คำว่า stop นะครับ ไม่ใช่ปิด CMD บางครั้งมันจะพิมพ์ไม่ได้ โอเค เมื่อกี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ ผมพิมพ์ได้ครับ ผมพิมพ์ผิด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์แบบลงปลั๊กอินไม่ได้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอเค